ศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
เอ้ยหยุดเจ้าบ้าหยุด เจ้าทำมันใด เอา หยุดหยุดหยุด เอา ใบหยุดข้าบอกให้หยุดหยุด
เกิดอะไรขึ้นเจ้าโหม
เจ้านี่ขอรับท่านขุนมันมาแต่เช้าแล้วมาเคาะประตูข้างหน้าห้องท่านเจ้าเมือง
ไอ้ใบ ถ้าเจ้าเมืองหาอยู่ในห้องนี้ไหม
เจ้าโหม บอยเนี่ยมาทุบประตูไป
แต่ท่านเจ้าเมืองยังไม่ตื่นนะขอรับ
ข้าตื่นแล้ว จะไปแล้วหรือไหนใบ <laughs> ไม่ต้องกลัว นี่คือกุมารทองลูกชายข้าเอง เอาว่ายังไง เจ้า อยากจะกลับบ้าน ใช่ไหม เอางั้นก็ไป พันสอนหมูเข้มพลขำเจ้าหง พวกเจ้าตามในใบไป ท่านขุนทองจันทร์ ท่านรักษาการจวนแทนข้าด้วย
ขอรับท่านเจ้าเมืองแล้ว ท่านเจ้าเมืองจะไปไหนขอรับ
ข้าจะไปหาพ่อครูคนหนึ่งที่ข้ารู้จัก
ไปผู้เดียวหรือขอรับ
ข้าจะไปกับหงพลายกุมารทอง และจะให้กุมารทอง คอยแวะไปหาพวกเจ้าเพื่อส่งข่าวให้ข้า พวกเจ้าก็อย่าเกรงไป ยังไงเราต้องได้พบกันในระหว่างทางที่นายใบ้พาไป ข้าจะต้องไปด้วย หลังจากที่ข้าได้ดาบอาถรรพ์อีกเล่มแล้ว เอาล่ะพวกเจ้าไปกันได้แล้ว มีอันใดหรือพันสอน
กระผมสงสัยขอรับ
เรื่องที่ข้าไปนอนอยู่ต้นไม้หน้าจวนหรือ
ขอรับ ไปนอนทำไมขอรับ
เพื่อความสบายใจของใครบางคน ที่คิดว่าข้านั้นนอนหลับอย่างมีความสุขแต่อยู่ในห้องคนเดียว
ขอรับ
เอา ไปกันได้แล้ว
ขอรับ
ไหนใบ ท่านขุนทองจันทร์
ขอรับ
ข้าไปก่อนละ
ขอรับท่านเจ้าเมือง
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน